สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง วันนี้ก็พบพ้อกับสาวน้ำอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันในหน้าจอหน้ากล้องพี่น้อง ก็คือตอนนี้อยู่ในประเทศลาวด้วย อยู่ในบ้านสาวน้ำนี่ เงินกีบเฮาหั่นนะกำลังเฟ้อหนักพี่น้อง แล้วก็มีหนุ่มลาวคนหนึ่งเพิ่นแหละออกมาเว้าว่า เป็นเพราะเงินบาท เงินกีบลาวเฮาจึงอ่อนค่า เพิ่นว่า มันเกี่ยวอิหยังกับเงินบาทพี่น้อง เดี๋ยวเรื่องราวสิเป็นแนวใด เดี๋ยวสาวน้ำให้เบิ่งคลิปก่อนเด้อ เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นเพราะเงินบาทแท้ๆ เงินบาทเฮาจั่งเฟ้อหนัก เพิ่นว่า เดี๋ยวขออนุญาตเอาคลิปเพิ่นมาลง เพราะว่าเพิ่นเว้า
นะ หัวหน่วยธุรกิจ มันก็สิมีผู้เจ็บแด่ผู้นั้นแด่ แต่ว่าเฮายุบเลิก แจ้งการออกมา ดำรัสนั้นดำรัสนี้ แจ้งการตัวนั้นตัวนี้ คือปีใด 75 บ่ ปีใด 1900 ปลาย ที่ว่าเฮายุบเลิกใช้เงินสกุลตะกี้อะนะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดคือแนวนั้นได้บ่ ลองเบิ่งผู้มีเงินบาท คันบ่เทซะเทซายนี่นะ คันว่ากฎหมายเฮาสามารถเฮ็ดได้นี่ ถือว่าโอเคได้นี่นะ ถือว่าเฮาบ่ยุบเลิก แต่ว่าเฮาปรับเรทลงก็ได้นะพี่น้องเอ้ย ปรับเรทลงเนาะ ให้มีแจ้งการจากผู้หลักผู้ใหญ่จากรัฐบาลเฮา เงินบาทเดี๋ยวนี้มันสิฮอด 800,000 กีบต่อ 1,000 บาทแล้วเดี๋ยวนี้นะ เฮาปรับลง 350,000 หรือว่า 300,000 ต่อ 1,000 บาทนี่ ลองเบิ่ง คันคนมีเงินอยู่ไส คันบ่ขุดมาแลกเปลี่ยนเงินกีบ มันสิได้เงินกีบเฮาแข็งค่ายามนี้แหละพี่น้องเอ้ย เห็นดีบ่ ผู้ใดมีไอเดียที่ดีกว่านี้ ลองเสนอมาดู ว่ามันจะเป็นไปได้บ่นี่นะ แบบนี้นะ
เงินกีบของลาวเฟ้อขึ้น
อันแหละพี่น้อง เพิ่นก็ได้บอกว่า เงินบาทแท้ๆ พี่น้องนี่ก็คือ 1,000 บาทเด้อพี่น้อง สาวน้ำก็มีอยู่ใบหนึ่งอยากออกมาเว้าหั้นนะพี่น้อง ก็คือนี่เป็นเงินไทยพี่น้อง เงินไทยนี่ 1,000 บาทพี่น้องเอ้ย ในปัจจุบันคุมื้อนี้ แต่ว่าถ้าว่า 1,000 บาทนี้พี่น้อง มาแลกเป็นเงินกีบเฮา สิได้จักใบพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด สาวน้ำบ่มีเงินน้อยพี่น้อง ก็คือ เบิ่งพี่น้อง ไล่ 700,000 กับ 20 กว่าพัน แลกมื้อวานนี้พี่น้อง 700,000 กับ 25,000 กีบ โอ้ พี่น้องเอ้ย ถ้าไผพี่น้องมีเงินนี่แค่หนึ่งใบพี่น้อง เจ้าก็สามารถมีเงินหลายแล้วพี่น้องพุ้นนะ ได้ตั้งหกเจ็ดใบ โอ้ อันได้หลายอีหลีอะลอพี่น้องเอ้ย แล้วก็หนุ่มลาวเพิ่นก็ออกมาเว้าว่าเป็นเพราะเงินบาทแท้ๆ เป็นเพราะเงินนี่เพิ่นว่า อันเงินลาวเฮานี่จึงอ่อนค่าแล้วก็เฟ้อ เพิ่นว่าอยากให้หยุดใช้เงินสกุลนี่เพิ่นว่าพี่น้อง เงินต่างประเทศก็คือเงินบาท เพราะว่าในบ้านเฮานี่ใช้เงินบาทหลาย หลายกว่าเงินกีบคู่มื้อนี้พี่น้อง เป็นหยังจึงใช้เงินบาท สาวน้ำว่าสิให้หยุดใช้เงินบาทนี่สิหยุดบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าสินค้าแต่ละต่างๆ 90% 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากไทยเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิเป็นแป้งนัวบ่ หรือสิ่งของต่างๆ พี่น้อง ที่สินค้าที่เฮาใช้ในปัจจุบันนี้ สินำเข้ามาจากประเทศไทยพี่น้อง สิให้เฮาหยุดใช้เงินไทยได้จั่งใดพี่น้อง เงินเฮามันสิอ่อนค่าหรือแข็งค่า มันก็บ่ได้เกี่ยวกับเงินบาทเลยพี่น้อง สาวน้ำคิดว่าบ่าวลาวคนนี้นะ คือสิคิดหนักหั้นนะ ที่เงินเฮามันอ่อนค่าลงแล้วก็แก้ไขบ่ได้ ก็เลยบ่ฮู้แนวสิโทษหั้นนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิโทษไผหั้นนะ ก็เลยมาโทษเงินบาท เพิ่นว่า เป็นเพราะเงินบาทแท้ๆ หั้นนะ จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น เงินลาวเฮาจึงพุ่งขึ้นบ่หยุดเลยพี่น้องเอ้ย พุ่งขึ้นจาก 500,000 เป็น 600,000 600,000 แล้วเป็น 700,000 700,000 700,000 ปลายเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง คนลาวหลายๆ คนก็ออกมาเว้าว่า โอ้ย อยู่ยากแล้วว่าซั่น อยู่บ้านตัวเองนี่ยากแล้ว ขอแผ่นดินไทยไปพึ่งพาอาศัยเพื่อให้อยู่รอดแหน่ว่าซั่น หลายๆ คนก็พากันออกมาเว้า ออกมาว่า ว่าอยู่บ้านเฮาเศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้หั้นนะพี่น้อง เงินก็แล่นขึ้นบ่หยุดเลย ถ้าว่ามันแล่นขึ้นฮอดล้านนี่เด้ สิเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ สาวน้ำเองก็บ่ฮู้คือกันว่าสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะพี่น้อง แล้วก็อันหนุ่มลาวคนนั้นที่เพิ่นออกมาเว้าน่ะ เพิ่นน่าจะบ่ฮู้หั้นนะพี่น้อง น่าจะบ่ฮู้ แล้วก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าแนวใดพี่น้องเอ้ย ก็เลยหยิบเอาอันนี้ เอาเงินบาทเฮานี่ออกมาเว้าของประเทศไทยหั้นนะ ว่าเป็นเพราะเงินบาท ถ้าบ่มีเงินบาทเพิ่นว่า ก็คือสิบ่เฟ้อขึ้นแบบนี้ว่าซั่น มันเกี่ยวอีหยังหั้นนะพี่น้อง สาวน้ำก็ยังงงว่า มันไปเกี่ยวกันหม่องใด แบบว่าถ้าเงินบาทมันก็คือเงินบาทเนาะพี่น้อง แบบว่าตัวเงินตัวเองมันแล่นขึ้นเองหั้นนะ เงินบาท 1,000 บาท อยู่ประเทศไทยเพิ่นก็ 1,000 บาทคือเก่าพี่น้องเอ้ย ไปซื้อของแต่ละอันเพิ่นก็คิดเป็นอันละ 100 200 หรือว่า 50 บาท 60 บาท ก็เป็นเงินบาทคือเก่า แต่ว่ามาอยู่บ้านเฮาแล้วกลับมาแลกแล้วก็อันเอามาแลก แล้วก็พากัน ปั่นเรทเงินขึ้นเองหั้นนะพี่น้อง สิไปโทษเขาเฮ็ดหยัง สิไปให้คนลาวเฮาแต่หลายๆ คนสิให้ไปอยู่ใช้เงินบาท เพิ่นว่าให้เซาใช้เงินต่างประเทศ เพิ่นว่าให้หันมาใช้เงินตัวเอง เงินกีบมันกะสิบ่ขึ้นแล้ว เพิ่นว่าสิให้เซาได้จั่งใดเนาะพี่น้อง ในเมื่อสินค้าแต่ละอันก็นำเข้าจากประเทศไทยเบิดหั้นนะพี่น้อง อีสังที่บ่ว่าสิเป็นน้ำหมอกน้ำมันที่เฮาเติมรถคู่มื้อก็นำจากเข้าประเทศไทยหั้นนะพี่น้อง ก็คนลาวหลายๆ คนเฮานี่ก็พากันออกมาเว้า ออกมาเว้าแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลายหั้นนะ ลางคนก็ว่า โอ้ อยู่ลาวบ่ได้แล้ว สิเข้าไปหางานทำในประเทศไทย เพิ่นว่าสิขอไปตายเอาหลาบหน้าว่าซั่น สาวน้ำเองก็บ่ฮู้ว่าสิทนกับเงินเฟ้อได้เฮิงปานใดแหละพี่น้อง เพราะว่าเงินเฟ้อสิ่งของผัดแพงบัดนี้พี่น้อง และค่าแรงผัดถูกบัดนี้ คือว่าสมมุติคู่มื้อนี้เพิ่นลำนาพี่น้อง ลำนาในหมู่บ้านนี่แหละ เพิ่นจ้างนะ อันถ้าว่าเป็นมัดกล้าหลกกล้านะพี่น้อง เพิ่นสิจ้าง 2,000 กีบพี่น้อง หนึ่งมัดนะ ก็คือหนึ่งมัดเพิ่นสิจ้าง 2,000 กีบพี่น้อง ก็คือสิมีใบแบบนี้นะสองอันพี่น้อง นี่ ใบข่วยดอกพี่น้อง นี่ใบ 1,000 กีบ อันนี้พี่น้องเอ้ย สองใบเพิ่นจ้างนะ แบบว่ามันกะค่าแรงมันกะถูก มันบ่สมกับราคาที่เงินมันพุ่งขึ้นหั้นนะพี่น้อง แบบว่าไปรับจ้างแต่ละมื้อ ไล่บ่เกินมื้อละ 100 200 ถ้าเป็นเงินไทยหั้นนะพี่น้อง แล้วบัดนี้เฮามาซื้อของเลยบัดนี้พี่น้อง แบบว่าเฮาไปซื้อของในตลาดตะเลน่ะ เพิ่นบ่ไล่เป็นเงินกีบเลยพี่น้อง เพิ่นไล่เป็นบาท ไล่เป็นบาทเบิด แบบว่าซื้อสิ่งของต่างๆ เพิ่นก็สิไล่แบบว่า ตัวนี้ราคา 100 บ่ หรือตัวนี้ราคา 1,000 บาท ถ้าเจ้าบ่มีเงิน 1,000 บาทตัวนี้พี่น้อง เจ้าต้องเอาเงินกีบของเจ้านะเพิ่มขึ้นอีกพี่น้อง เพิ่มขึ้น ถ้าเฮาสิเอากีบไปแลกเป็นบาทนี่แฮงหนัก แฮงขึ้นสูงพี่น้อง แฮงพุ่งขึ้นสูง เพราะฉะนั้นแล้วสาวน้ำว่า ถ้าคนลาวเฮาไปทำงานในประเทศไทย เศรษฐกิจแบบนี้ ห้ามแลกเป็นเงินกีบไว้เด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เก็บเป็นเงินบาทหรือว่าเงิน 1,000 บาท ให้เก็บเงินสกุลเงินนี้ไว้ น่าสิดีที่สุดพี่น้อง เพราะว่าเฮาซื้อของแต่ละอันแต่ละชิ้น ในบ้านเฮาเพิ่นก็ไล่เป็นเงินบาทเบิด ไล่เป็นเงินบาท เพิ่นบ่ไล่ดอกเป็นเงินกีบนะ ถ้าว่าเฮามีเงินบาทมันก็สิง่าย หม่องว่าเฮาบ่ต้องไปแลกเอาเงินหลายไปแลกเอาเงินที่เฮาบ่มีว่าซั่นซะพี่น้อง ເພາະວ່າສາວນ້ຳເອງນີ້ກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຮັດແນວໃດ ຊິເກັບເງິນບາດກໍບໍ່ມີຮອດເງິນບາດຊິເກັບ <laughs> ຊິເກັບເງິນກີບກໍບໍ່ມີຮອດເງິນກີບຊິເກັບ ເລີຍຕັດສິນໃຈຍາກວ່າຊິເອົາອີ່ສັງມາເກັບຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າເສດຖະກິດແບບນີ້ ສາວນ້ຳເອງກໍຊິບໍ່ໄປຂໍເພິ່ງປະເທດໄທລະບໍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈຳເປັນຊິໄດ້ປະນ້ອງທູທີໄວ້ແລ້ວ ຊິໄປຂໍທຳງານຢູ່ປະເທດໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ່າງໜ້ອຍໄປລ້າງຖ້ວຍກໍຍັງໄດ້ເງິນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມາເປັນແມ່ບ້ານກໍຍັງຊິໜ້າໄດ້ເງິນກວ່າ ຢ່າງໜ້ອຍກໍເງິນເดืອນຂັ້ນຕ່ຳນີ້ກໍລະດັບໝື່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ 10,000 ບາດ. ອູ້ ຖ້າເປັນເງິນກີບນະພີ່ນ້ອງ ຊິບໍ່ໄດ້ເປັນກຳເຢບໍ ຊິບໍ່ໄດ້ເປັນກຳບັກໃຫຍ່ໆບໍພີ່ນ້ອງຫັ້ນນະ. ຂະໜາດວ່າແຄ່ໃບ 1000 ບາດໜຶ່ງໃບກໍຍັງໄດ້ເປັນກຳແລ້ວ ກໍຍັງໄດ້ເປັນເຈັດໃບແປດໃບແລ້ວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າລອງເອົາເງິນ 10,000 ບາດມາແລກເປັນເງິນກີບ ໂອ້ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເປັນຄົນຮັ່ງຂຶ້ນມາທັນທີເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າເຮົາມີເงิນຫຼາຍນີ້ໜ້າຊິເປັນຄົນຮັ່ງ ແຕ່ວ່າຮັ່ງກະ ຖ້າເງິນຫຼາຍແລ້ວມັນບໍ່ມີອັນປະໂຫຍດກໍຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສູ້ເງິນໃບນ້ອຍບໍ່ໄດ້ດອກ ສູ້ເງິນໃບດຽວບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເງິນຫຼາຍແບບນີ້ນະ ສາວນ້ຳວ່າສູ້ເງິນໃບ 1000 ບາດໃບດຽວບໍ່ໄດ້ດອກ. ແບບວ່າສາວນ້ຳກໍໄດ້ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງທີ່ເພິ່ນກໍ ເພາະຄົນລາວເຮົາກໍໄປທຳງານໃນປະເທດໄທກັນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຫ່ຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າໄປປະເທດໄທ ຂໍເພິ່ງແຜ່ນດິນໄທ ເພິ່ນວ່າ ຕອນນີ້ຢູ່ລາວໄມ່ໄຫວແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ ຕ້ອງແຫ່ຫຼັ່ງໄຫຼເຂົ້າໄປທຳງານໃນປະເທດໄທຫຼາຍອີ່ຫຼີອະລໍ ຂໍໄປຕາຍອາລາບໜ້າ ເພິ່ນວ່າ ຖ້າຢູ່ບ້ານກໍຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງອົດກິນອົດຕາຍວ່າຊັ້ນຊະ. ຄືເຮັດນາຄູ່ມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະອີ່ສັງກໍຕ້ອງໃຊ້ທຶນເບິດ. ສົມມຸດວ່າເຮັດນາ ນ້ຳມັນນີ້ກໍແພງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ໃນການໃຊ້ຈ່າຍຫັ້ນນະ. ບາດນີ້ຊື້ປຸ໋ຍພ້ອມພີ່ນ້ອງ ປຸ໋ຍຫວ່ານເຂົ້າ ປຸ໋ຍໃສ່ນາຫັ້ນນະ ເຮັດຫຍັງມັນກໍຕ້ອງລົງທຶນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບບລຳບາກເສດຖະກິດຄູ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຮັດແນວໃດ. ຜູ້ຈ້າງ ສົມມຸດວ່າເຮັດນາ ຜູ້ຈ້າງກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເອົາເງິນມາແຕ່ໃສມາຈ້າງ ໃນເມື່ອຄ່າແຮງກໍພັດຕ່ຳຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວບັດຜູ້ໄປຮັບຈ້າງອີກກໍບໍ່ຢາກໄປອີກ ວ່າຄ່າແຮງມັນຖືກ ກໍເລີຍຢູ່ຍາກບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຫຍັງກໍຍາກໄປເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເສດຖະກິດນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິພຸ່ງໄປອີກສ່ຳໃດສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິຢຸດພຽງສ່ຳນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າມັນຊິລົດລົງບໍ່ ຫຼືມັນຊິຂຶ້ນບໍ່ ອະນາຄົດຕໍ່ໄປເຮົາກໍບໍ່ຮູ້. ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ມັນກໍຢູ່ 700,000 ປາຍຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ກໍຖືວ່າຢາກໜັກແດ່ ເງິນກີບເຮົານີ້ນະພີ່ນ້ອງ ມັນອ່ອນຄ່າຫຼາຍ ອ່ອນຄ່າລົງກວ່າທຸກໆປີ. ແຕ່ລະປີກໍຍັງຂຶ້ນບໍ່ຮອດປານນີ້ ແຕ່ວ່າປີນີ້ມັນພຸ່ງຂຶ້ນອີ່ຫຼີອະຫຼໍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໂອເຄ ຖ້າວ່າສາວນ້ຳເວົ້າຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວນ້ຳ ແລ້ວກໍຝາກພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທພິຈາລະນາເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າຄວນເອົາແບບໃດດີນະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວນ້ຳຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.